สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานผมเอง KsptTV นะครับผมและวันนี้ผมก็จะมาเล่น ROBLOX Map The Strongest Battlegrounds นั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้นี่อาจจะไม่ได้ตัดอะไรมากมายนะครับผมเป็นคลิปที่ผมเนี่ยกลับมาเล่น The Strongest Battlegrounds แล้วผมก็มาอัดเลยนะครับผมเข้ามาก็โดนรับน้องเลยนะครับผมโอ้โหแบบ งงๆเลยนะครับผมคือมันมีอะไรใหม่เยอะมากนะครับผมเนี่ยมีแบบ บอสใหม่ด้วยหรือเปล่านะครับผมเป็นน้ำแข็งอะไรสักอย่างนะครับผมและผมเนี่ยอยากจะมาลองตัวนี้ด้วยนะครับผมชื่ออะไรนะซุยริวใช่ๆผมอยากจะมาลองซุยริวด้วยนะครับผม เพราะว่ามันเปิดมาเล่นฟรีนะผมเพิ่งเล่นคลิปนี้ครั้งแรกเลยนะผมหลายๆคนอาจจะเคยเล่นแล้วแต่ผมแบบเพิ่งเคยเล่นไง ก็นั่นแหละนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเจอในคลิปนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาโกรธผมทำไมนะเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกันว่าจะเป็นยังไงไปชมกันในคลิปกันเลยเหตุการณ์มันเริ่มต้นขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ผมเนี่ยลองสู้ไปเรื่อยจนผมแพ้นะครับผมก็เลยเจอคนที่เกิดใหม่เหมือนกันกับผมแล้วก็เลยมาสู้นะครับผมนี่แหละคนคนนี้แหละนะครับผมที่เขาจะรู้สึกว่าจะเริ่มโมโหผมแล้วไล่ฆ่าผมนะครับผมเดี๋ยวเราต้องคอยดูในคลิปนะครับผมนี่ผมก็สู้ไปตามปกตินะแล้วเขาก็พิมพ์นะ bro อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจนะก็คืออยากเข้ามาเล่นเกมแค่นั้นเองนะครับ ผมก็เข้าสู้ไปเรื่อยๆนะครับผมจนโผล่ตรงกลาง map นะครับแล้วก็พยายามสู้ต่อไปนะครับผมเนื่องจากแบบผมเพิ่งเล่นตัวนี้เป็นครั้งแรกนะครับผมก็เลยไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับผมทุกคน โอ้โฮแล้วแบบผมหายจากเกมนี้ไปนานมากพอสมควรเลยนะครับทุกคน ก็ตีไปนะครับผมถือว่ายังพอเล่นได้นะก็เลยกด ulti ไปเลยนะเพราะว่าได้ ulti แล้วนะครับ ก็กดแบบนี้แล้ว ulti เนี่ยผมกดมาก็คืออะไรรู้ไหมครับผมผมใช้ skill ไม่เป็นเลยเว้ยทุกคนต้องคอยดูนะผมกด skill แบบมั่วจัดเลยครับ ดูดิ <chuckles> ใช้ไม่โดนนะอันนี้คือผมไม่รู้ ulti มันจริงๆนะว่ามันทำอะไรนะผมในคลิป เนี่ยเห็นไหม ผมกดไปแบบงงๆเลยแล้วมันก็พิมพ์อะไรมาไม่รู้นะครับผมผมขอไม่อ่านแล้วกันไม่แปลด้วยนะครับผม ผมขี้เกียจนะครับ <chuckles> เนี่ยครับผมก็กด skill มั่วๆไปเลยเห็นไหมครับโอ้โฮผมก็โดนมันตีไปเรื่อยๆนะครับ แล้วผมก็สู้ไม่ได้ด้วยนะครับผมเหมือนจะสู้ไม่ได้เพราะว่าแบบใช้ ulti ไม่เป็นนะครับผมว่ามันใช้ยังไงแต่รู้ว่า skill 2มันกดแบบนี้นะก็เลยโดนไปนะครับเรียบร้อยครับผม แตกไป หลังจากนั้นก็สู้มาเรื่อยๆนะครับผมจนแบบว่าเขาเนี่ยเริ่มสู้ผมไม่ได้นะครับผมเขาก็จะมีพวกมารุมนะครับผมทุกคนต้องคอยดูนะซึ่งผมไม่ได้มีปัญหากับคนที่รุมหรอกนะครับผมก็เป็นปกตินะมันก็สามารถรุมกันได้อะนะครับนะแม้ทุกคนจะเห็นแต่ตัวนี้นะครับผม ชื่อว่าโกโจหรือเปล่านะครับเนี่ยเขาก็มารุมนะครับผมมารุมผมนั่นเอง ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้วนะจะรุมก็ได้นะครับผมถ้ามีเพื่อนก็รุมได้นะอันนี้สำหรับผมนะ แล้วผมก็หาจังหวะจนแบบสามารถฆ่าได้1ตัวนะครับผมก็คือเจ้าจิ้งจอกนี่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผมสามารถฆ่าไปได้ครับผม โดนรุมอีกนะครับผมผมก็เลยกด ulti มานะครับผมเพื่อที่จะแบบสู้กับทีมนะครับผมก็คือตัวจิ้งจอกเนี่ยมันกดฆ่าตัวตายไปเว้ยผมก็เลยจะไปฆ่ามันนะครับผมตอนนี้มันเกิดใหม่แล้วผมเจอมันเกิดใหม่มันก็กดฆ่าตัวตายอีกเว้ยคือรอให้ ulti ของผมหมดก่อนนะผมก็เลยไปสู้กับอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะซึ่งมันก็กด ulti มาสู้กับผมเหมือนกันนะก็เลยกด skill 4ไปแต่ผมจับจังหวะผิดไปนิดหนึ่งนะครับผมไม่งั้นผมคงฆ่าได้แล้วนะก็เลยเออไม่เป็นไรนะครับผมกด skill 1ยัดเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็สู้ไปเรื่อยๆนะซึ่งผมก็เป็นฝ่ายได้เปรียบนั่นเองนะ สำหรับผมผมคิดว่า ulti ของตัวเนี้ยตัวที่ผมใช้เนี่ยดาบเนี่ยมันได้เปรียบกว่ากาโร่แน่นอนอยู่แล้วนะผมคิดว่านะไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงนะสำหรับผมมันเป็นแบบนี้นะ แล้วผมก็เก็บไปได้นั่นเองนะครับผมนะกด ulti มาเสียเปล่าเลยครับแล้วจิ้งจอกก็พร้อมที่จะสู้กับผมต่อนะครับ นั่นแหละครับผมก็สู้มาเรื่อยๆผมก็เริ่มสู้ไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าแบบโดนรุมอะนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ยังพอมีโอกาสหาจังหวะมาสู้ได้อยู่นะครับโอ้โฮตอนนี้เลือดเกือบหมดนะครับ ผมพยายามจะเก็บคิวตัวนั้นให้ได้นะแต่ว่าแบบก็เก็บไม่ได้นะครับผมคือมันยังไม่ตายนะครับ นี่ครับโอ้โฮแต่ผมว่ามันจะออกเกมไปแล้วนะผมสำหรับตัวเมื่อกี้นะครับจิ้งจอกอะก็เลยเหลือคนเดียวนะผมก็เลยพยายาม จะหาทางหนีไปตั้งหลักก่อนนะครับเพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยมากนะครับผมจากการโดนรุมเมื่อกี้นะ แต่ไม่ทันนะครับผมก็เลยโดนก่อนนะครับตายนะครับผม ผมก็เลยเนี่ยมากดนินจาเพื่อที่จะมาสู้กับมันต่อนะครับผมแต่มันตายไปแล้วนะโดน ulti นะครับ จะมากดท่าใส่ก็ไม่ทันนะครับผมมันเกิดมาข้างหน้าพอดีนะครับผมได้เวลาบวกเลยว่าใครเก่งนินจากว่ากันนะครับผม มันชื่ออะไรนะโซนิกใช่ ซึ่งผมก็มั่นใจในโซนิกของผมพอสมควรนะเวลาแบบโดนรุมผมมักจะเอาโซนิกนี่แหละมาเล่นนะแต่เมื่อกี้แบบคิดไม่ทันไงตอนเล่นแรกๆก็คือไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็เลยเอาโซนิกมาสู้กับมันซึ่งมันพยายามจะไม่สู้กับผมนะหลีกเลี่ยงนะครับผมไปเจอคนอื่นนะแต่ผมก็ไล่เก็บมันอยู่ดีนะครับ เพราะว่าเอาคืนมันเมื่อกี้ไงครับผม อยากได้คลิปต้องเป็นวัยรุ่นขี้แค้นนะ <chuckles> ล้อเล่นนะครับผม โอเคครับผมก็เลยโดนยำตะลุมบอนแบบนี้นะครับกับจากคนที่มี ulti นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับผมสนใจแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับเลือดมันแดงแล้วตอนนี้ครับก็เลยกดฆ่าไปเรื่อยนะครับผมก็สามารถฆ่ามันได้นั่นเองนะครับผมแบบเท่เลย ก็คืออันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าโซนิกมันมีแบบ เก็บวิธีเก็บ kill แบบใหม่ครับไม่ใช่วิธีเก็บ kill ดิเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าตอนที่ kill ได้อะ โอเคนะครับผมก็เดินไปเรื่อยๆนะผมหลังจากที่ฆ่ามันได้ก็จะไปเก็บมันต่อนะครับ ผมก็เห็นเนี่ยมันโดนตะลุมบอนอยู่นะไอ้โกโจแต่ว่ามันหลุดออกเกมไปแล้วเว้ยทุกคน คลิปก็เลยทำให้มันจบเป็นแค่นี้เลยนะครับผมก็เลยแบบว่า สู้ก็คือสู้มันจนมันออกเกมไปทั้ง2คนนะครับผมคลิปก็เลยไปต่อไม่ได้นะก็เลยมีประมาณนี้แล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือผมกลับมาเล่นแล้วนะครับผมสำหรับ ROBLOX The Strongest Battlegrounds แล้วก็ยังมี map อื่นในอนาคตด้วยนะครับผม